โหก็ขอบคุณมากเลยคือแบบ พวกแกคือคนที่ทำให้พวกเราอยากจะมา
สู้ ๆ ครับพี่
stream มาเจอกัน มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นแรง support เป็น กำลังใจ เวลาจะผ่านเรื่องราวอะไรแบบ ยากๆหรือแบบว่าเจอเรื่องอะไรอ่ะก็จะมีพวกแกที่เป็นแบบเด็กๆคอยจะอยู่ข้างๆเสมอคอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เอาจริงๆนะ
ก็ดีอ่ะคือ
ผมบอกเลยนะเว้ยเมืองหลักอะผมจะพูดอะไรให้นะ
ตลอด
connection สูงมากสูงสูงขนาด
ก็ ติดตาม support อะไรเงี้ยคอย
พูดตรงนะ connection สูงขนาดไหนรู้ป่ะ
ว่า
สูงขนาดคนระดับผมอะ
มาไม่ได้ไปไหนหรอก
ที่อยู่ในเมืองมานานอะไม่สามารถแทรกแซงได้อะ
ตลอดอะ
คิดว่าไงอะ
บางคนเขาก็ไม่ค่อยอยู่
คิดว่าไง
ก็
เมืองหลักอะ
หลอกผีออกอะไรอย่างเงี้ยเออไปยิง
แล้ว
ก็มี
แล้วเนี่ยจะอยู่ไหวได้ไงวะ
ทุกคนเหมือนเดิม
อ่าพี่ลีลาอยากฝากน้องๆไหม
เออโอเค
เข้าใจสิ่งที่เซิร์ชพูดป่ะ connection นะเขาเข้าใจคำว่า connection ป่ะ
อยากฝากถึงฟ้าด้วยครับพาเรื่อง น้องๆ ขอบคุณมากๆทุกๆกำลังใจ
เฮ้ยไอ้ไอ้เนี่ยมันนะไอ้ไอ้ไอ้หมานี่คือสัตว์เลี้ยงบ้านพฤษภาเหรอตอนเนี้ย
ตั้งแต่ คือพูด
อันนี้เฮ้ย นี่คือสัตว์เลี้ยงบ้านพฤษภาเหรอ อะคืออะไรนี่ไอ้เขาอธิบายกันมึงเกี่ยวอะไรเนี่ยโอ้ตัวนี้ติด ติดคือไม่มาเลยนะตัวเนี้ย
ไม่มีครั้งไหนที่รู้สึกว่าแบบมา stream แล้วแบบไม่อยาก stream เลยเว้ย
ไอ้หมานั่นมันมาไงวะ
รู้สึกว่าแบบโหทุกๆครั้งที่เราได้มา stream เหมือนเราได้เจอ เพื่อนพี่น้องหลายๆคนที่เขารักเราได้รับพลังแบบจากตรงนี้เต็มเปี่ยมเลย
ขอบคุณครับลุงวิน
อยากจะมา stream ให้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบด้วยความที่เราไม่ได้แบบเป็นสายคอนเทนต์จ๋าใช่ไหมไม่รู้จะไปเล่นคอนเทนต์กับใครก็แบบ
คู่จิ้น อ๋อมันไปมันไปจีบเขาเหรอ จิ้นอะไรก่อนมันไปหลอกตังเขามันขอตังเขาดิ
เออถ้ามาฟาร์มก็กลัวจะโดนแบน ก็ขอบคุณมากๆนะคะแบบรักทุกคนมากๆส่วนอีก part นึงอ่ะอยากฝากถึง ถ้าบังเอิญได้ดูอยู่นะคนที่เป็นเพื่อนๆในเมืองละกัน
connection มันคล้ายเป้าหมายนั่นมัน passion
ถ้าบังเอิญได้ดูอยู่เราอยากจะฝากว่าแบบ
passion มันแปลว่าเป้าหมาย connection คือ
เราอยากให้แกแบบ
คือเพื่อนฝูงพรรคพวกอะไรเงี้ย
เล่นแบบแฟร์ๆอะ
เข้าใจป่ะเหมือนอารมณ์ญาติเยิดโหติกงโหติกา
แกเล่นแบบนั้นไปอ่ะใช่แกชนะเว้ยแต่แบบ แล้วแกจะเหลือใครเล่นกับแก
บรรพบุรุษชนอะไรเงี้ย
ถ้าแกจะเล่นแบบนั้นเรื่อยๆอ่ะเราใครมันจะอยากเล่นต่อ
สายลงสายเลือดอะไรเงี้ย
แกจะไปทำโน่นทำนี่ทำแบบนั้นทำแบบไหนเราไม่รู้หรอกว่าพวกแกทำอะไรแต่แบบ
พี่น้องโขงพี่เนี่ย เข้าใจป่ะ
หลายๆอย่างอะถ้าแกไปกดเขาเรื่อยๆแล้วถ้าเขาแทงไม่ทันแกหรือเขากดไม่ได้อะ
ต่อให้เรายิ่งใหญ่มาจากไหนอ่ะหรือเราเป็นใครก็ตามที่มีชื่อเสียง
แล้วแกจะเล่นกับใคร
ล้นฟ้าแต่เราเข้าไปอยู่ในตอกซอยร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะ
แกก็ต้องตีกันเองในวงเว้ย แต่ถ้าแกแบบจะเล่นต่อก็ดีจบให้ได้
ที่แม่งแบบมีแต่คนบ้านแม่งอ่ะมึงคิดว่าเขาจะฟังมึงป่ะ
อยู่ให้ได้ รอให้ได้ อยู่ให้ไหวอะ
ต่อให้มึงมี เหตุและผลที่แบบ
เขาจะได้มาเล่นกับแกต่อเว้ยแบบ
จักรวาลนี้ยอมรับยอมรับว่าสิ่งเนี้ยคือเรื่องจริงอ่ะ
อย่าอย่าไปกดคนอื่นเลยกดจนเขาต้องย้ายเมืองเลยเว้ย
แต่ถ้ามึงไปในหมู่บ้านนั้นอ่ะ
กดจนเขาต้องนี่เลยเว้ย
เขาก็ปัดตกอ่ะเพราะว่าเขาไม่อยากฟังเขาฟังแต่พวกเขา
ถ้าถ้าหยุดหยุดได้ก็อยากให้หยุดหน่อย เพื่อที่แบบจะได้เล่นกันต่อให้มันสนุกอะ
งงยัง อธิบายเข้าใจยัง
อย่าจน
เข้าใจยัง
ไปซื้อเรื่องอะไรที่มันแบบว่า
อืม
เออผมสวยปะล่ะ
เราต้องเฮ้ยถ้ามันไม่ได้แบบอะไรทำมาแล้วแบบอุ้ยยอมไม่ได้เราต้องเอาคืนไปซื้ออะไรที่มันแบบ
อย่าจีบผมแล้วกันนะ
เออ
ภาพมันดู
เห็นกับส่วนรวมหน่อยอะเพราะว่า
อืม
ถ้าแกทำแบบนี้ทุกๆแก๊งมันไม่มีใครอยู่ได้เว้ย
มันไม่ใช่แค่แบบเราอย่างเดียวนะที่แบบว่าเรา
ไม่รู้หรอกว่า เออมันมีหลายคนมันมีหลายคน
ผมผมไม่อยากพูดผมอะอันนี้ขนาดไม่อยากพูดเลยเนี่ย
เอออย่างแก เล่นแฟร์กับคนอื่น
แต่มันพูดเยอะไม่ได้ไงมันกระทบมันกระทบเยอะอะมันกระทบเยอะอะ
อยากให้มันแบบสนุกด้วยกันทั้งสองฝ่ายอะแกอาจจะสนุกนะเว้ยว่าแบบแกได้กดนู่นกดนี่แบบทำนู่นทำนี่เหมือนนะแต่แบบ คนที่เล่นกับแกเขาไม่สนุกหรอกแล้วพอเขาเจอเรื่อยๆอะเขาก็ไม่อยากเล่นด้วย
ใจเขาใจเรา
อันนี้ต้องพูดก่อนนะคะว่าแก๊งเราเนี่ยพฤษภาต่อให้ใครแบบว่ามาชวนเล่น
บ่อยๆไม่ได้เลยไม่เอาอะ
ก็คือปฏิเสธไม่ได้เลยเว้ยเล่นหมด
ตามคิว
สู้ไม่ได้เล่นเอาพี่เอาคิวมาเลย
ผมมี comfort zone ใหม่แล้วตอนเนี้ย
จักรพรรดิหรือใครก็ตามเล่นหมดนะ
หนึ่งจุดศูนย์ที่รัก
แต่ส่วนใหญ่ที่เราเล่นน่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้พัฒนาตัวเองเราสนุกเราเล่นเราแบบเอ้ยเรามีแบบ มีสังคมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงนะเมืองหลักนะผมชอบอย่างเดียวนะ
แต่พอ
ผมชอบสี่สิบคนเว้ยเอาจริงถามว่ายี่สิบห้าคนมันเล่นง่ายกว่าก็จริงแต่ถ้าถ้าเอาตรงๆนะจากใจนะจากใจลึกๆจริงๆอ่ะผมว่าสี่สิบคนแม่งก็ดูพลังกว่าหมายถึงแบบเวลามันฉาย
ก็กลับมารู้สึก
story ออกมาฉายแบบ content ออกมา
เหรอ
ตัว
สี่สิบคนมันดูแบบยิ่งใหญ่กว่าเว้ยแต่แค่ประเด็นคือ
ก็ น้องก็ขอบคุณที่ติดตาม
แม่งจะหาคนยังไงให้ได้สี่สิบคนตลอดเวลา
ดีก็ทำให้แก๊งอยู่ในใจส่วนหนึ่งก็มาคนนี้แหละ
เนี่ยแหละ ปัญหาโลกแตก
ก็
ของเรา
คนในเมืองก็สู้ๆกับ <coughs> เหตุการณ์ที่เจอต่อไปอย่างเงี้ยเล่น
ของเรานะ ต้องบอกว่าของเรา
ให้สนุกอย่าไปคิดมาก บางทีก็ คือมึงก็รู้ตัวว่ามึงทำเหี้ยอะไรอ่ะนะมึงก็น่าจะรู้แหละ
จีนเนี่ย
ก็คือจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะก็คือกะไม่เล่นสนุกแล้วไอ้เหี้ยชีวิตนี้ไม่มีความสนุกเหี้ยอะไรเอาแต่ต้องเอาชนะอย่างเดียวพอมีอารมณ์ขึ้นมานำตัวเองหน่อยเหี้ยก็กลายเป็นหมูป่าบ้าคลั่งไม่เอาเหี้ยทั้งนั้นไม่สนเรื่องเหี้ยทั้งนั้นต่อให้คุยเองก็ตาม
ใช่สี่สิบคนสนุกจริงแต่แต่แต่ที่มัน
คือบางอย่างไม่ได้
น่าเบื่อเลยนะสำหรับผมเลยนะ
มันไม่ได้เรียกว่าแบบ เฮ้ยกูทำเพราะกูฉลาดกูใช้เหลี่ยมคือคนอื่นเขาทำได้แต่เขาไม่ทำไอ้เหี้ยเขาเล่นแฟร์ต่อไปก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันแล้วไม่ต้องมีแก๊งเล่นดีๆแล้วมีแค่
เจเคแม่งทำสี่สิบคนไม่ได้เฮีย กูว่าจะไม่พูดหยาบแล้ววันนี้ผมสัญญาตัวเองนะว่าผมจะลดคำหยาบนะ
เล่นเหี้ยน้อยกับเหี้ยมากพวกมึงก็อยู่กันแค่นั้นให้ได้อะ
จริงๆนะ
ถ้ามึงเจอเหี้ยมากกว่ามึงก็จะมาสำนึกตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเขาทำอย่างนั้นวะทั้งที่พวกมึงก็เหี้ยเหมือนกันแค่พวกมึงแบบไม่มองตัวเอง
แต่เจเคแม่งทำไม่ได้สัตว์ กูโคตรเบื่อเฮียกูเลย มาเล่นหนึ่งจุดศูนย์ดีกว่ายี่สิบห้าคนแม่ง
อยากชนะมากจนตัวสั่นไอ้เหี้ย ไม่รู้จะต้องการเหี้ยอะไรขนาดนั้นชีวิตต้องการความชนะ บางเรื่องก็คือ
หลุดเลย
ปกติเป็นคนคุย story นะคือบางเรื่องคือ
หลุดเลยสัตว์
มึงก็รู้อะว่าตัวเองปัญญาอ่อนอะแบบการซื้อเรื่องปัญญาอ่อนคำพูดมึงปัญญาอ่อนแต่มึงก็ยังจะพูดออกมาเพราะว่ามึงคิดว่าแบบ
อันนี้ด่าใครวะนี่
กูแม่งแบบ กูอยู่เหนือกว่ากูพูดอะไรก็ได้ซึ่งมันก็จริงแหละกูก็ต้องยอมยอมรับสิ่งที่มึงพูด
อะ ยี่ห้าคนก็ทำไม่ได
คนอื่นเขาไม่รู้ไงว่าคำพูดมึงเป็นปัญญาอ่อน
้ ยี่ห้าคนก็ทำเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยทำไมผมจับหัวตัวเองแล้วมันนุ่มๆนิ่มๆวะเฮ้ย
มันก็ได้แค่แบบความยอมรับเพราะว่ามึงอยู่เหนือกว่าแต่สุดท้ายความปัญญาอ่อนมันก็โชว์ออกมาว่าเออว่ามึงแม่งแบบ
เฮ้ย เฮ้ยกะโหลกกูทำไมมันดูเหลวๆวะ เฮ้ย
ไม่โตอ่ะ
เฮ้ยเอาดึงนะคนดู
มันไม่ใช่เหลี่ยมหรือแบบความฉลาดที่กูกูเหลี่ยมว่ะเหี้ยกูเหนือกว่าคนอื่นกูเหลี่ยมได้
เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกละตอนนี้เฮ้ย
ใครๆเขาก็ทำได้ควายแค่เขาไม่
เฮ้ย
เออ
ทำ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่งั้นแก๊งที่พวกกูเกลียดมันแตกไปนานแล้ว
คนที่จะทำเขาไม่ทำแค่นั้น
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ใจเย็นอย่าเพิ่งหนักกว่ากู
เอาจริงๆนะเล่นแบบนั้นนะทำได้นะทำให้ได้ดีด้วยนะ
เอ้า ใช่
จริงๆแล้วเป็นคนเหี้ยนะคะขอบอกก่อนจริงๆแล้วเป็นคนเหี้ยไม่ใช่คนดี
จริง
แต่บอสเบรกไว้แต่บอส
แค่ไม่ท
ใช่
เบรกไว้
เฮ้ยเดี๋ยวผมปิดเพลงก่
บอสเบรกจริง
ำเบรกเบรกตลอด
อน มันดู soft ไปหน่อย
ๆบอสบอกว่าทำปอกคอสุดมือเออ
เพราะว่า ทุกคนทุกคนอ่ะจะแบบของพฤษภาจะเชื่อคำพูดของ คนอยู่แค่ไม่กี่คน กับน้องๆนะ
ยี่ห้าคนจะครบหรือเปล่า
หนึ่ง บอส สอง
ยี่ห้าคนจะครบหรือเปล่านะ
ทุกคนแบบว่าพร้อมที่จะใส่สุดเสมอแต่ว่าบอสกับแจงอาจจะเบรกไว้
เออนั่น
ด้วยหน้าที่และ ภาพลักษณ์ที่ดีและความแบบเกรงอกเกรงใจเรื่องความสัมพันธ์อะไร
โอ้โหมงลงค่ะดูเป็นไงเป็นไง
พยายามเบรกไว้ แต่ว่า อันนี้เบรกไม่อยู่หรอ
สี่สิบคนมายี่สิบยี่สิบห้าคนมาสิบห้า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เมืองปัญหามันอยู่คนที่กลุ่มคนที่ลุงเลือกมา
นิดเดียวขอนิดเดียวเลย
ผมพูดไปแล้วเมื่อวานอ่ะ
ซึ่งหนูเป็นคนที่บอกบอสประจำ
คือผมย้ายมาอยู่ศูนย์เพราะผมคิดปัญหาเรื่องคน
ทำไมบอสต้องใจดีอีกแล้วด้วยวะคือไม่เอาได้ปะ บอสจะไม่ใจดีกับคนแบบนี้
แต่ตอนย้ายมาเนี่ย ลุงไม่เอาคนที่มีปัญหามาด้วยไงเข้าใจปะแม่งเลยแบบ
กี่ คือเป็นบ่อยมาก
สุดท้ายแล้วแม่งก็ไม่มีที่อะไรเปลี่ยนอยู่ดีไอ้เวร
อ่ะพูดสิพูดให้น้องๆฟังสิอ่ะ
เราไม่ชอบแล้วเราก็ไม่ต้องทำแบบนั้น
เออ
เออ
อย่าทำเลยเล่นแบบนั้นมันสนุกเหรอ
เราไม่ชอบ คือแบบจนต้องมาทะเลาะกันเองอะบางที
เออพูดอย่างบ่อยให้เขาว่า
คือผมอะก็ไม่มาเหมือนกันนะพูดตรงๆผมก็ไม่มาเหมือนกันแต่แต่ผมเนี่ยต้องแยกให้ออกว่าผมไม่มาวันที่มันไม่มีอะไรนะเว้ย
นั้น เล่นแบบนั้นมันไปตัวเขามันสนุก มึงมาเล่นเกมกันหรือ
เล่น
วัน
เปล่า
แฟร์ๆดีกว่าไหม
เช่นวันหยุดเงี้ยผมไม่มาเนี่ยถูกต้องแล้วนะแต่ถ้าวันไหนที่แบบ
เอออยากลองอยากลองเป็น คือในขณะที่แบบว่า
มันต้องมาแล้วอ่ะก็คือผมมาตลอดนะ
อื่นแม่งแบบเล่นไม่แฟร์กับเราแต่เราแม่งกลับต้องไปแฟร์กับคนอื่นเพราะว่าบอสบอกว่าเฮ้ยมึง
อยู่ยาวด้วย
มันจะสนุกหรอ
มาไม่พออยู่จะจบด้วย
อย่าเพิ่งทำมึงรู้ไหมว่ามันผิด
เช้าด้วย
ปะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง คนเป็นแฟนกันอยู่ใน ที เอส ตอนนั้นมี story เปิดมาถามว่าจะกินกะเพราหมูหรือกะเพรา
คนน้อยแล้วไงก็ชนะอยู่ดีปะครับ ชนะจริงมันชนะจริงแต่แต่เข้าใจไหม
แค่เนี้ยบอสไม่เห็นปากกู ด่าซะยับเลย
ภาพที่มันออกมานี่ไอเรื่องไอเรื่องชนะจานอังคารเนี่ยมันชนะอยู่แล้วแต่แต่ที่จะสื่อคือเวลาเราดูอ่ะ ดูอ่ะผมพูดตรงนะผมอ่ะเอาตัวผมเองเลยเวลาผมไปดูคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยเวลาผมดูคนเราอ่ะน้อยๆอ่ะมันดูเหงาหงอยอ่ะเข้าใจปะต่อให้มึงชนะมันก็แบบเหงาหงอยอ่ะเหมือนอารมณ์ดูแบบดูหนังแบบทุนน้อยอ่ะ ทุนน้อยๆอ่ะเข้าใจปะ เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนดูหนังกลางแปลงอ่ะ คือคือก็ดีแบบว่ามึงสู้กันก็จริงนะเฮ้ยพวกพระพวกพระแต่มันก็สู้ไม่ได้กับดูพวกแบบที่แม่งมาสี่สิบโอ้โหทุนทุนสร้างเป็นหมื่นล้านอ่ะเข้าใจปะ อันนี้อันนี้คิดภาพตามปะแบบอยู่กันแบบสี่สิบคนเนี่ยอุ้ยแก๊งนี้แม่งสี่สิบคนเลยว่ะหุยแม่งพลังจัดเลยว่ะเข้าใจปะ มันจะเป็นภาพแบบดูยิ่งใหญ่อ่ะดูแบบดูมีพลังดู ดูคุณภาพอ่ะ เนี่ยมันมันมันแค่อยากให้มันมีภาพนี้เฉยๆในแก๊งเราอ่ะ งงป่ะ คงไม่งงเนาะหวังว่าจะนึกภาพออกเนาะ แบบว่าถ้ายิ่งคนแน่นๆเราพร้อมตลอดเวลาเนี่ยมันจะดูคอนเทนต์มันจะดูแบบว่าดูสมบูรณ์มากกว่าการที่แบบมายืนเจ็ดแปดคนแบบห้อยๆอ่ะหน้าห้อยๆอ่ะ เข้าใจไหม
ยังอยากให้มันมีอยู่
ต้องการความเข้มแข็งเว้ย
ว่า อยากให้มันอยู่ต่อไหม
ไม่ใช่ต้องการผลลัพธ์งงไหม
อยากให้พฤษภาได้อยู่ต่อ
คือผมเล่นอะแพ้ได้
ไม่แน่นะวันหนึ่งถ้าเราได้รับความแบบว่าเป็นธรรมหรือว่าอะไรที่มันแฟร์มากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ย
ตีกับใครอะ ยอมรับผลลัพธ์ที่มันแพ้ได้อยู่แล้วแต่แค่อยากให้คนแม่งพร้อมเฉย
สาธุ ของบอสแล้วกันว่า
อืม
ๆเหมือนดูหนังทุนทุ่มทุนสร้างอะต่อให้
ถึงวันนั้นเราควรที่จะกลับมาหรือยังไม่ควรกลับมาแต่ตอนเนี้ยพวกเราทุกคนขออนุญาต
ต่อให้เนื้อเรื่องแม่งขยะ
บินไปพักกันก่อน
ต่อให้เนื้อเรื่องแม่งขยะแต่เสพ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 ภาพยนตร์เสพคนเสพอะไรแม่งก็คุ้มแล้วเสพตัวละครแม่งก็คุ้มแล้ว
เราเป็นประชาชนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้เจอเรื่องอะไรแบบนี้หรอก ให้เขาไปไปทำตรงส่วนนั้นก่อนส่วนคำถามที่หลายๆคนถาม
อืม
ง่ายๆเหมือนแกก็ขอลุงออกมาทำแก๊งเองเลยโอ้โหเหมือนตะแก่มันจะปล่อยเราไปอ่ะ
มาว่า ที่จะไปเมืองอื่นกันไหม เท่าที่ฟังมาเท่าที่เราฟังมามีค่ะมีที่แบบว่าจะไปเมืองอื่น
ไอ้ทุกวันนี้ไม่ได้พยายามเหรอ
แต่ก็ไม่ได้ไม่แน่ใจว่าแบบสำหรับในอนาคตเราจะกลับมารวมกันหรือเปล่าอันนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะคะ
แต่เอาจริงๆอ่ะเราก็เป็นห่วงมันด้วยอ่ะใจเราอ่ะเรารักมันไงเข้าใจไหม
ทุกอย่างที่ได้พูดมานี้มันไม่ได้แบบว่า มี มีสคริปต์หรือมีอะไรเลยอันนี้คือพูดแบบจากใจจริงๆ
หมดแล้วนะถ้าถ้าผมไปก็
ล้วนๆเลย แจงจะมาพัฒนาจริงๆว่าแบบ
ตอน
ตัวแจงเองจะเอายังไงต่อ
คนดีข้างมันไม่มีใครแล้วนะอ่ะผมพูดตรง
แต่ถ้าไปเมืองอื่นหรือเปล่าก็คงไม่ได้ไปหรอกมั้งเพราะว่าแจงไม่อยากเริ่มต้นใหม่แล้วมันเหนื่อยมากๆถ้าเริ่มต้นใหม่มันไม่ดีมันก็จะกลายเป็น
<laughs> ผมพูดตรงนะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีนะแต่ถ้าผมไปคนหนึ่งนี่มันไม่เหลือใครนะ
อาจารย์มันก็อยู่ตรงนี้แหละอยากเห็น เมืองที่เรารักเมืองที่เรามองว่ามันเป็นเหมือนบ้านของเราหลังนึงอะอยากให้แบบ
ตาแก่เนี่ย จริงอุ้ย
พัฒนาให้มันแบบดีขึ้นกว่านี้อยากให้แบบว่าคิดได้กันมากขึ้นกว่านี้อยากให้แก๊งใหม่ๆเขาได้แบบ
เศร้าเขาเศร้าเขาเศร้าเขาเศร้า ยังเหลือตีโอ้โหตัวนั้นก็โรยลาแล้วตัวนั้นอ่ะ
ไม่แน่นะต่อไปแจงอาจจะไปอยู่กับแก๊งที่แบบว่า แก๊งเล็กๆก็ได้อาจจะไปเล่นกับเขาก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นประชาชนขายกาแฟเหมือนเดิมก็ได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงแล้วกันแต่ตอนนี้
พรุ่งนี้ ตาแก่มาพรุ่งนี้ ลุงมาพรุ่งนี้
ครับ
ขอแบบ ขอพักใจก่อนแล้วเดี๋ยว
พักก่อน
มีคนถามว่า ถ้า ที ซี แก้ไขทันวันที่เจ็ด ยากอะ
มันยากเป็นไปไม่ได้ค่ะ
นั่นคือ
แกเราโดนประกันเลย
ผมบอกเลยนะ ผมพูดตรงนะอันนี้ไม่ได้พูดแทน ว่าพุทธาผมคิดว่าไม่ใช่แค่ทีซีหรอก
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
ผมบอกเลย
แต่ยังย้ำอีกครั้งเลยนะคะพี่ๆพฤษภาไม่ได้ตายนะไม่ได้แบบจบโลกันทุกคน
ผมบอกเลย เชื่อผมดิ
แค่ยุบแก๊งตัวบุคคลยังอยู่นะน้องๆที่สนใจจะดูสตรีมของสตรีมเมอร์คนอื่นพี่ลีลาเอยยายแฟนเธอเอยพี่มิกเอยบอสเอยพี่จิ๋วเอย
ล้านเปอร์เซ็นต์ กูหลอกให้ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เพราะทีซีอย่างเดียว แค่นี้แหละ ไอ้เบิร์กปัดธง
เอ่อพี่เลสเอยทุกคนยังทำอยู่นะคะอย่างตัวของพี่แจงเองแล้วก็พี่แจงเองก็ยังทำคลิปให้ดูอยู่ทุกวันอยู่นะคะ
เอาง่ายอะ ล้านเปอร์เซ็นต์เว้ย โคตรมั่นใจเลยเอาหัวเป็นประกันยังได้เลย
อ่ามีคนบอกว่าไปหนึ่งจุดศูนย์ไหมพี่ คำถามเดียวของแจงเลยแจงขออนุญาตพูดได้ไหมบอส
อ่า
ไม่ใช่เดี๋ยวมีเยอะกว่านั้น
พูดได้ไหมคะ
พูดไปเลยพูดไปเลย
อุ้ยถ้าพูดไปเลยไม่อยากพูดหลายเรื่องเลย
ถ้า ถ้าเขา พัฒนาแล้วเขารู้สึกว่าในสิ่งที่เขาทำมันคือสิ่งที่ผิดมันคือสิ่งที่เลวทรามแจงไปได้แต่ถ้าเขายังคิดว่าเขาไม่ผิดเขายังเป็นคนดีอยู่คือแจงต้องบอกก่อนว่าแจงเคยโดน sexual นะ แจงเคยโดน sexual harassment นะคะกับแก๊งใน หนึ่งจุดศูนย์ แจงถึงไม่ไปเหยียบอีกแล้วตอนแรกบอสไป ลั่งไล่ปล้น ใช่ไหมแต่พอแจงรู้มาว่าแบบอ่ะแก๊งนี้เขาเข้าไปเล่นแจงก็เลยเบรกบอสเลยบอกว่าเลิกเข้า ต้องไป
เออก็ก็นั่นแหละ
เอาแล้วเหมารวมทุกคนได้ยังไงเล่าโอ้
หลักฐานมี
หัวจะปวดฉันจะไปเล่น Don't Starve Together แล้ว
ไม่ ด่าฉันไม่ได้ด่าแกแกปิดจบเลย เดี๋ยวตามไป
ที่จริงมีอีกนิดไหมเนี่ย
นี่เหรอ
อ่ะ
อ่ะ
อุ้ย
อ่ะ
การพูด
อ่ะอ่ะอยากฟังอยากฟังอยากฟังโยกบิด
ครับครับ
ก็คือ สังคมเกมอ่ะก็ช่วยพัฒนาให้มันดีเหอะเล่นเกมเพื่อเอาสนุกเลยครับไม่ต้องเอาชนะ มึงเล่นเกมแล้วมึงเครียดมึงได้เหี้ยอะไรชีวิตมึงว่างขนาดแบบต้องมาหาอะไรเครียดอย่างอื่นทำนอกนอกจากการใช้ชีวิตปกติของมึงอีกเหรอ
โอ้โห ยากยากเลยอันนี้ ยากเลย ยากเลยนี่ ยากเลยอันนี้
คือใครจะมองว่าโดนตีแก๊งแตกอะไรก็ช่างครับก็
โอ้โห
ปล่อยให้เป็นเรื่องของมึงที่มึงจะมองอ่ะสุดท้าย
เล่นเกมให้สนุกอ่ะ
แก๊งแตกมันก็
ยากอ่ะนี่
แก๊งที่ยุบแยกย้ายกันไปมันก็เศร้าส่วนหนึ่งครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือพวกกูก็ รอดพ้นแล้วว่าจากสังคมที่แบบ สังคมที่เป็นแบบเนี้ย
อืม
พวกกูไม่ได้ความอดทนต่ำครับมันก็ทนมาตลอดแค่ว่า พอกลิ่นขยะมันแรงขึ้นเรื่อยๆสักวันจมูกคุณมันก็จะทนไม่ไหวไปเองอ่ะคุณก็ต้องเลือกที่จะออกมา
สองปีอ่ะ มึงลองมาทนดูมึงทนได้หรือเปล่า
เออพอกลิ่นมันเหม็นขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันก็มัน
เฮ้ยอันนี้อันนี้ทำได้นะ
สุดท้ายคนเรามันก็จะทนไม่ไหวหรอกมันก็ต้องออกมาจากจุดๆนั้นอ่ะ
ไม่อยากให้เสียงดังเกินเราจะคุยกับคนดูด้วย
ไม่ก่อนที่เราจะทนไม่ไหวกับกายกับ
ไม่อยากให้มันเครียดเกินไม่อยากให้มันเครียดเกิน
เราจะเป็นแบบเขาเองอะไม่รู้ว่าไหนมันน่ากลัวกว่ากันเว้ย
อืมก็เลยเลือกที่จะออกมาดีกว่าครับคือมันกั้นจมูกจนแบบ
ขอเบาเสียงแล้วกันนะ อันนี้ทำได้เล่นเกมให้สนุกอย่าให้เกมเล่นเราอันนี้ทำได้แต่ถ้าเล่นเกมให้สนุกอย่าอย่าอย่า
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้นอกจากตัดจมูกทิ้งแล้วก็เลยเออ save ตัวเองดีกว่า save จมูกตัวเองไว้
อย่าห่วงชนะอันนี้ทำไม่ได้เพราะว่า
อืมถ้าใครมองว่าแก๊ง
ตามมาครับ
โดตาสอนอะไรผมมาเยอะมาก
แตกอะไรครับพวกกูก็ ถือว่า
รอมึง
ก็ได้ไปใช้ชีวิตแล้วอ่ะ
โด โดตาทูน่ะ
ไม่ได้ด่าเพราะ
อืม
สอนอะไรผมมาเยอะโคตรโคตร
ว่าแบบอารมณ์ อะไรอย่างนั้นนะคือเราก็พร้อมเล่นแหละแต่ว่าแค่แบบว่า
ผมตกผนึกตรัสรู้เลยว่า
ถ้าได้รับความเป็นธรรมถ้าได้รับ
โลกใบนี้อ่ะ
การเล่นที่มันแบบว่าแฟร์ๆมันไม่ได้แบบเริ่ม
คำว่าเกมอ่ะ
มึงก็
รู้สึกว่า
ไม่มีทาง
อยู่ในสังคมอยู่ในโลกของมึงแบบนั้นต่อไปแล้วกันนะ
ต้องบอกว่าไม่มีทางนะ
ไอ้เหี้ยเดียว
ที่จะเล่นเกม
โอเคค่ะ
ให้ไม่คิดถึงผลผลลัพธ์อ่ะ
ก็ใครที่คิดอย่างนั้นก็อย่าทำตัวว่าคุณทำให้เราออกนะก็
ไม่มีทาง กูพูดเลย
ไม่
เราเรามีปัญหา
เราสะสมมันเป็นมันเป็นปัญหา
ผมขอนิยามทุกเกม
สะสม
สะสมมันสะสมมานานแล้วแต่ว่าแค่แบบว่ามัน
นะ บนโลกใบเนี้ย แม่งเอาชนะกันอยู่แล้ว
เออนั่นแหละ
แค่เป็นส่วนหนึ่ง
พูดให้บาง
แต่อยู่ที่ว่า
เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันอะ
จะถอยได้แค่ไหน
แต่ก็จะขอย้ำอีกทีนะคะเรื่อง
เอาจริงๆนี่
ขอคำ
มันอยู่ตรงนี้เลยว่า
ครับขอบคุณน้องๆทุกคน
คู่กรณีเราเนี่ยจะถอยได้แค่ไหนถ้าเจอ
เอาล่ะเดี๋ยวมาจะไปปิด stream ละ มีใครจะปิด stream ก็ครับ
คู่ต่อสู้ที่ มีจริยธรรมอ่ะเขาก็จะถอยให้เรา
แล้วเจอกันเดี๋ยวขอไปปิด stream ก่อน
แต่ว่าว่า
ได้เนาะแต่ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่แบบกูส้นตีนอ่ะมันก็ไม่ถอยไง
ครับไปครับ
จะไม่ได้เมืองไหนต่อไหมคะถามได้ค่ะตอนนี้จะยังอยู่นะถามได้จะไม่ได้เมืองไหนต่อไหมคำตอบคือตัวแจงเองยังไม่ได้ไปหรอก
จริงๆแต่ถามว่าจุดๆหนึ่งมันคุยกันได้ไหมมันคุยกันได้อยู่แล้ว
ก็ถ้าสมมติว่าไม่ไม่ได้ไอ้นี่แจงก็คง ทำอย่างอื่นแล้วไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรแล้วแต่ว่า ไปเมืองอื่นนี่มันขี้เกียจอะคือไปแล้วเราต้องฟาร์มอะเพราะปกติอยู่ในอยู่ในเมืองนี้เนี่ยแจงไม่ได้ทำอะไรเลยไงทุกคนแบบว่าคอย support คอยดูแล
จริงนะเว้ยจริงนะเว้ยเรื่องเกมน่ะถ้าใครอยู่วงการเกมมานานจริงๆอ่ะมันจะรู้เลยเว้ย
อืม แล้วคงไม่ได้ไปไปเมืองโดนตาบอืมใช่
ทุกคนอ่ะเล่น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 ต้องเล่นต้องการชนะอยู่แล้วแต่ถามว่าแพ้ได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยต้องต้องถามตัวผู้เล่นบุคคลนั้นไว้ว่าเขาเนี่ยแพ้ได้ไหม
จะไปเล่นเมืองไหน คงเข้ามาหาเพื่อนๆน้องๆในในนี้เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบหรือเปล่า มันไม่ได้มีแก๊งให้เราเข้ามา
ถ้าเจอพวกที่แม่งแพ้ไม่ได้อ่ะกูส้นตีน
ทุกวันก็คือแบบตื่นมา หกโมง
แต่มันก็จะมีคนที่เขาแบบแพ้ได้อะ
เย็นเพราะปกติการทำงานตอนเช้าใช่เปล่า อะไรเงี้ย
ก็แพ้แล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็เอาใหม่แก้แค้นอะไรเงี้ย
แล้วแบบ อ่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบ มีเตรียม airdrop นี่หว่าต้องหาของนี่หว่าแก๊งนัดเล่นอันนี้นี่หว่า
มันก็เป็นอารมณ์เกมอะ
อะไรเงี้ย มันคงไม่ได้มีภาพนั้นแล้ว ครับ เมืองดาวมีบางคนในแก๊งก็จะไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแจงพูดตรงๆนะ พอมีคนแบบ
จบแล้วต่อใช่เกม by เกมใช่แล้วถ้ามันมีคนแบบ
พูดว่าจะไปเมืองอื่นแจงจะมูฟห้องหนีตลอดเลยแจงไม่ได้อยาก
มันก็จะมีคนเอาง่ายคนเรามันมีหลายรูปแบบอะจริงซึ่งคนใน
ไม่ได้อยากฟังไม่ได้อยาก เพราะมันคือเหมือนคนที่แบบว่านอกกรอบมาที่อื่นแล้ว
คนในเกมเองก็เช่นกันอะ จริงป่ะคนเล่นเกมมันก็คือคนอะมันก็คือมนุษย์อะ
ได้คนในแก๊งได้ค่ะ ทุกคนยังอยู่
มันมีหลายรูปแบบอะ
เนี่ยมันยุบแล้วเราก็ไม่ได้เข้าเมืองกันแล้วนะตอนเนี้ย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทุกคนยังเล่นเกมด้วยกันอยู่
เกมหมาโดต้า ผมลบด้วยด้วย
คงไม่ได้มีปัญหาที่แบบว่าข้างในที่เราจะต้องมาช่วยกันแก้ไข
เออเออคนอย่างเช่นคนใกล้ตัวเนี่ยอาตีเห็นปะ
ยังมีตัว จี ที เอ อยู่ไหมคะรอดูอนาคตแล้วกันนะคะเพราะวันก็
มันแพ้เป็นที่ไหนอะ พอแพ้ปุ๊บมันรู้ว่าสู้ไม่ได้ปุ๊บมันเปลี่ยนเกมทันที
ยังไม่อยากคือการที่แบบว่าเราเราไปอะ เราแจงแบบจะต้องไปด้วยแจงก็ไม่ได้อยากทิ้งแชทค่ะ เรื่องรถคืออะไร แชทพิมพ์บอกได้ไหมว่าคนที่ติดตาม story เนี้ยรู้หรือไม่รู้
ขนาดขนาดนี้เราเล่นแบบคนกันเองนะเข้าใจป่ะคนกันเองอะแล้วมึงคิดดูคนนอกอะ feel แบบมันอยากชนะอยู่แล้วอะ
โอเค
พูดยากอันนี้ทำยากว่ะ
รู้ก็คือ
จะได้แบบว่า เล่นเกมเป็นเกมเล่นให้สนุกอะไม่สนผลลัพธ์อะโอ้โหยากจัดผมบอกเลย
อืมนั่นแหละรู้ โอเคนั่นแหละก็คือจบ แค่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเอาตรงๆนะต่อให้เขาแบบว่าจะให้โทษให้อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่เราก็เราก็เสียไปแล้วไงเข้าใจเปล่า ตัวเราเองก็เสียไปแล้วอะ ทั้งของทั้งเงินทั้งความรู้สึกอืมมันเยอะอะ เขาได้รับโทษแล้วเราได้รับอะไร
จ้างผมป่ะเดี๋ยวผมไปเป็นทีซีให้เมืองหลักเดี๋ยวเลิก
ความรู้สึกแย่ไป
stream เดี๋ยวเป็นทีซีให้
ให้เวลาเขาทำงานอะแต่ไม่ได้กดดันนะยังคงยืนยันความเดิมค่ะว่าก็ยังเคารพมาอยู่ยังเคารพทุกสิ่ง
ใครมีอำนาจงอปืนยิงหมดอ่ะดิใครเก๋าเกใครเก๋าอ่ะกูยิงปืนหมดอ่ะ
แต่ว่ากับที่นี่ก็ขอเวลาพักก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันอยากกลับมามันก็คงกลับมาเองแหละแต่ตอนนี้แจงขอ
<laughs>
อืม น่าจะรู้ <chuckles> ใจร้ายเวอร์ อืมยังไม่อยากไม่ไม่ได้ทิ้งแชทไปไหนหรอกแจงยังคงอยู่แบบว่า
ผมคิดว่ามันน่าจะมีระบบที่มัน soft ลงกว่าการอุ้มเอ๋อที่มันนับแพ้ชนะด้วยรูปแบบอื่น
ที่บ้านแดงนี่แหละอยู่ในเมืองก็อาจจะมีคอนเทนต์บ้างประปรายนะคะแต่ว่าคงไม่ได้แบบว่าเข้ามา stream ให้ดูในทุกๆวัน
เชื่อผมดิไม่มันไม่ได้เกี่ยวที่ระบบเมืองเว้ยโทษเมืองไม่ได้เว้ย
อะไร แล้ว เพราะว่าพูดตรงๆว่าทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปทำอะไรอะพอมันมีแก๊งมันยังมีแบบว่าจุดมุ่งหมายใช่เปล่า
มันอยู่ที่คน เข้าใจไหม มันอยู่ที่คน บุคลากร
แต่พอเราออกมาเราเป็นประชาชนแล้วเราจะไปนั่งแบบ จะไปอยู่กับใครอะ แต่ป๊าบอกตอนนี้ยังเป็นอยู่ใช่ไหมคะยังเป็นอยู่ค่ะ
น่าจะไม่ทันแล้วเหลือไม่เยอะ
เดี๋ยวตอนที่ไปมีตติงพฤษภาเดี๋ยวป๊าบอกกับกับลุงสมก็ไปด้วย ครับป๊าก็เป็นคนที่น่ารักมากๆคนหนึ่ง ป๊ายังคงแบบว่า take care เราอยู่ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเขาก็พยายามแบบ support เรานะคะ เด็กขายกาแฟเดี๋ยวขอตัวอีกทีนึงแล้วกันนะตอนนี้ใจมันไปไม่ไหว เออใช้คำนี้ดีกว่า ใจมันใจมันแบบไปไม่ไหว คนอื่นๆอาจจะไม่ได้เคยเห็นในสิ่งที่แบบว่าเราเราโดนกระทำมาแต่ว่าพฤษภาพวกเราเองอะมันเห็นตลอด บางคนมันไม่ได้อยากไปพักด้วยซ้ำใจมันน่ะไม่ไหวเราต้องปล่อยให้เขาไปพัก
ตอนนี้แก๊งยาเยอะมากเหรอ
ณวันที่มันเกิดเรื่องขึ้นถ้าตอนนั้นแจงก็โทษตัวเองนะเว้ยว่าถ้าตอนนั้นน่ะ
มันพูดไม่ได้ดิ เธอมันพูดไม่ได้ดิมันอยู่ข้างในอกอะ
เราอยู่ที่เนี่ยแล้วเราไม่ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศอะ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่า
ตอนนี้คนเราคง พูดให้คนอื่นได้ฟังได้บ้าง
กูพูดไม่ได้อะ
คงช่วยเขาได้บ้างแจงเศร้าตรงไหนรู้ปะ
เช่าเถอะ
แม่งเป็น story สุดท้ายที่แจงไม่ไม่ได้ช่วยพวกเขาเลยอะ วันสุดท้ายแจงไม่ได้ช่วยพวกเขาเลย
ลุงเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อย่าพูดถึงอย่าพูดถึงอย่าพูดถึงลุงเลยอ่ะจริงๆที่ผมพูดอะไรไม่ได้มากก็เพราะมันเนี่ยแหละ
โคตรรู้สึกแย่เลยนะเว้ย แล้วพอมาเห็นแชทเห็นอะไรแบบนี้เห็นที่น้องๆตัดมาให้ดูว่า
เป็นห่วงมันเนี่ย
อะไรตาเทพพวกนั้นน่ะ
จุกอยู่ข้างในอ่ะเหมือนอารมณ์ที่แบบ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราปล่อยให้คนในแก๊ง
อยากมีใครสักคนอ่ะที่ไม่รู้จักเราอ่ะแล้วมาหันหน้ามองตากันอ่ะแล้วบอกว่าเซิร์ค
ไปโดนอะไรแบบนั้นได้ยังไงวะ
คุณมีอะไรจะมาระบายให้พ่อฟังไหม เนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะ หลวงพ่อ ผมอ่ะ
อยากใช้
มันมีสิ่งที่อยู่ข้างในผมอ่ะ มาตลอดหลายปีอ่ะ
พอละ
เนี่ยอยากระบายอ่ะ
ที่เขาทำอะไรเราได้เราก็จะไม่แจ้งอะไรเราด้วย
ให้บาทหลวงฟังอ่ะผมอ่ะแล้วเนี่ย สารภาพบาป
มันไม่ได้ทนไม่ได้หรอกที่แบบว่าแพ้อะแต่ว่ามัน ไม่แฟร์อะแก ไม่แฟร์แล้วแม่งทำอะไรไม่ได้อะ
อันนี้คืออันนี้คือที่ยุบนี่ก็คือสาเหตุก็มาจาก
ก่อนนะพี่ พี่เจพี่เอง
จาก อ่ะถ้าพูดตรงๆด้วยอันนี้ผมถามเลยนะก็คือ story ล่าสุดด้วยใช่ไหมที่ทำให้เขาตัดสินใจที่ยุบด้วยใช่ไหมก็คือฮกซุนถูกต้องไหม
ป้าพี่เองเองหนูยังแบบ หนูยังแบบว่าง นะ อะไรแบบ นะพี่เอกเลย ขอบคุณทุกอย่างเลยที่พี่เอกคอยช่วยเหลือพวกเราอะ
ถูกต้องไหม
เจ้าไข่ด้วย
เขาเคยมีเกริ่นๆมาก่อนไหมว่าเขาจะยุบพฤษภาเนี่ย
ไม่ได้เสียความรู้สึก ไม่เหมือนที่แบบ
มีโปรยๆมาไหม
แต่พี่เอกก็อย่าลืมแล้วกันนะ รถอะหนูขอคำตอบด้วย
สะสมมาเยอะ จนไม่ไหว
ถ้าวันหนึ่งโอเคขึ้นเราอาจจะกลับมาก็ได้ทุกคนไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสแจงยังอยู่ยังอยู่ทุกคนในพฤษภายังอยู่ทุกคนในพฤษภายังเป็นเพื่อนพี่น้องกันอยู่
มีนะบางคน คืออะไรเรื่องรถคืออะไรไม่เข้าใจอะไรรถอะไร
อาจจะแยกย้ายกันไป
รถอะไรวะ
ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำบางคนอยากไปเป็นประชาชนบางคนอยากแบบไปเที่ยวที่อื่นบางคนยังอยากไปอยู่แก๊งอื่นอะไรอย่างเงี้ยแจงจะปล่อยเขาละ จะไม่ได้มีแบบส่วนรวมอะไรแบบนี้แล้วก็เหลือไว้แค่แบบว่า ความเป็นห่วง ก็เป็นห่วงทุกๆคนเลยกลัวว่าเขาไปแล้วเขาจะแบบเจออะไรที่มันไม่ดี
จบทีซีจบจากทีซีจะจ่ายจบจ่ายสิบพอคุยมีปัญหาจ่ายอีกสิบมั้งคืน
ทุกคนต้องเติบโตได้แล้ว พฤษภาแม่งอยู่ด้วยกันนี่คือแบบเวลาแบบไป training เนี่ยโดนบอสดุ
นั้นที่จบ story
ดุ บางทีรู้สึกแย่
story ซ้อนด้วย
จะเข้าแจงแจงก็จะนั่งปลอบน้องแต่ถ้าแบบไปอยู่ที่อื่น ก็ไม่รู้นะว่ามันมันจะเป็นยังไงทุกคนต้องแบบต้องเดินต่อกันไปให้ได้อะตัวแจงเองอะมันรอดอยู่แล้วเหนื่อยล้านี่แค่แบบว่าเรื่องข้างในนะมันยังไม่ได้รวมถึงที่แจงเคยโดนขู่ทำร้ายร่างกายข้างนอกด้วยนะยังไม่ได้พูดถึง
เออหนักจริงหนักจริงนักเลงแม่งเยอะ
ขนาดแม่งเป็นโรย เจ เจ นะเนี่ยแค่โรย เจ เจ มันยัง
<laughs>
ทำร้ายร่างกายข้างนอกนี่คือถ้าเป็นโรยไอ้จุ๊บแจงนี่คือตายแล้วเหรอ
เยอะ คนหาฟ้าคืนค่ำอย่างเราอะเนาะเจเจก็ต้อง
แกไม่มีบอส แกไม่มีแกทุกเดือนได้เลยมาเลยตามทุกคนค่ะรักคนเสมอ
อยู่ให้เป็นเย็นให้อยู่อะเนาะ
คือความรู้สึกอะมันไม่ได้เป็นความรู้สึกแค่เฉพาะคนในแก๊งเท่านั้นนะคะสิ่งที่มัน
เนี่ย เล่นเกมฆ่าตายอะเอา
พูดกันทุกวันนี้มันเป็นความรู้สึกของคนดูด้วยพวกแกแบบมีความสำคัญกับพวกเรามากๆเลยนะต่อให้ไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นแก๊งที่มันไอ้นี่แล้วอะมันก็คือความรู้สึกของพวกเรายังเหมือนเดิมค่ะถ้ามันเปลี่ยนแปลงแต่จะลองดูกับมันอีกทีหนึ่งแล้วกันแจงก็ไม่รู้นะว่าแจงจะรวมคนกลับมาได้แบบเยอะขนาดไหนอะก็ถ้ามันเปลี่ยนบ้างก็แจงลองดูแจงโคตรเหนื่อยเลย
มึงคิดเอาเลยเอา โหใจมันโหดเหี้ยมมันไม่จริงๆคนเราเล่นเกมจะกระทืบคนอื่นเพราะเกม
ขอโทษนะทุกคนขอโทษนะคะโอ๊ยไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนั้นนะคือพฤษภามันมันพร้อมค่ะปืนมันโอ้โฮตอนนี้มันมีไฟกันจัดๆเลยขึ้นอาวุธแดงกันทำนู่นนี่นั่นกันที่มันทำให้แบบว่าทุกอย่างมันพังมันหมดไฟก็เพราะว่าเรื่องที่มันแบบไม่ได้รับงานนั่นแหละ
จริงเลยเว้ย เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละที่เหตุผลที่ผมถามแชทว่าเขาเคยมีเปรยๆมาก่อนไหมว่าเขาจะยุบแก๊งเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราเตียเขาอะอาวุธแดงเขาโผล่มาเยอะมากเว้ยเข้าใจปะคือถ้าเขาเขาคิดว่าเขาจะเลิกตั้งนานแล้วอะผมเชื่อได้เลยว่าเขาไม่เตรียมอาวุธกันหรอก
ใช่ค่ะ ก็ลองดู อะไรคือเจเจอะพี่ นะแล้วเดี๋ยววันที่ เรามากันพฤษภาเป็นวันที่เราสามารถ
แต่ที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยที่เราเพิ่งจะได้ตีกับเขาไปเนี่ยไม่นานนะจำได้เลยว่าไม่นานนะผมเห็นเขาอะขึ้นอาวุธกันแบบบุบบับซัมเบ้อะ
รวมคนที่เคยอยู่แล้วเราได้แบบ เคยแบบว่ามีความ
ซึ่งมันขัดกับหลักว่าเขาจะเลิกมากเลยเว้ย
กันนะเว้ยว่าแบบ แต่พอมาบอกว่าเออทุกคนไม่ยุบแล้ว
อีกสักครู่
ทำต่อแล้วกัน
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะ
ก็ยังมีความคาดหวังอยู่แต่มันไม่
ผมเลย
ทำงาน
สำเร็จ
คิดว่าเขาไม่น่าจะใช่
ขอให้
ก็ไม่ใช่แค่แบบ
ว่าเขาคิดว่าจะเลิกมาตั้งนาน
คนในแก๊ง
พาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
แล้วนะเพราะว่าถ้าคนเลิกมาตั้งนานนะเขาไม่น่านั่งขึ้นอาวุธหรอกฟังผมไว้มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่อยู่ข้างในอะที่แบบพูดออกมาไม่ได้อะ
คน เข้ามา อืมไม่รู้ ค่อยยุบแล้วก็
เข้าใจป่ะ
ไปเรื่องวันที่สองเดี๋ยวจะจะยุบวันที่ห้าเอ้ยวันที่เจ็ด
เข้าใจว่านางเอกอะต้องให้สัมภาษณ์แบบนางเอกก่อน
วันที่เจ็ดไม่รวมไม่วันที่หกวันที่เจ็ดนี่แหละ
เดี๋ยวซวย
อืมเราจะรวมกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วก็เดี๋ยวน่าจะไป meeting กัน
แต่อันนี้ผมก็แค่แค่คิดเฉยๆนะคิดในมุมที่ผมผมเห็นจาก
ก็ไม่รู้ว่าน่าจะ <chuckles> เหมือนเดิมค่ะพวกเราเหมือนเดิม
ด้านนอกนะ มันต้องมีเหตุผลอะไรที่มันเยอะอะพอจะรองรับให้แก๊งระดับพฤษภาแตกได้เลยนะเว้ย
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็คือพฤษภานี่แหละ อย่างที่พี่เลเคยบอกไว้อะ พฤษภาไม่ใช่แก๊งมันคือผู้คนนะครับเราทุกคนคือพฤษภาพี่นิกออกไปตั้งนานแล้วพี่นิกยังบอกว่าตัวเองเป็นพฤษภาอยู่เลยวันที่เจ็ดพี่ stream ไหมคะค่ะติ้งวันไหนคะเดือนนี้ค่ะปลายปลายเดือน ได้ค่ะ
แต่ทีซีเราตะกะแบกจริง
โทรศัพท์ได้ค่ะ
เรานิทาตลอดอยู่แล้วคาซี
ก็คือ รอไปรอโดนโดนขู่ข้างนอก
ใช่ไหมล่ะ แกไม่เห็นฉันเหรอเด็บแนวตลอดเวลาคุย
เข้าเกม
story อ่ะ ฉันที่เด็ดแนวตลอด
เดี๋ยวก็มีกันเที่ยวที่เที่ยวเลยนะ
รับหลังตลอดเวลาฉันพูดเนี่ย มัน มันมันหนักนานแล้วทีซีเนี่ย
เหนื่อยอะเหนื่อยมากแล้วทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยข้างในว่าแบบแม่งเหนื่อยแล้วยังมาโดนข้างนอกอีกโคตรงงเลย เอา meeting อะไรไหมคะไม่ร้านไม่น่าไลฟ์น่าจะถ่ายคลิปให้ดูแหละ meeting เจอกันนะคะชวนเล่นลงน้ำตอนนี้
มีบัตรแถมตลอดทุก
ลงน้ำค่ะโยนได้โยนแจงก็ได้ครับแต่ว่าถ้าแบบน้ำลึกอะไรก็ขออะไรกันเนาะ
ไม่แต่ตอนนั้นที่เราเหน็บเหน็บแถมมันอ่ะเพราะว่าเราก็เล่นเป็น story ด้วยพูดเป็น story ด้วยเราไม่ได้ถากถางเพื่อให้มันเกิดเกิดไอ้นี่
ขอบคุณขอบคุณนะทุกคน เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เรามา คุยกันแล้วเดี๋ยวถ้าแบบแจงไหวเมื่อไหร่อะชวนก็ กลับมา
แต่มันปรับปรุงได้อยู่ตอนเนี้ยผมว่านะมันยังปรับปรุงได้อยู่
ตอนนี้ทำงานมันก็เหนื่อยมากแล้ว แต่มันยังอยู่ได้เพราะมันมีแก๊งไงแต่ถ้าวันหนึ่งแก๊งไม่อยู่แจงแม่งแบบก็ ให้คำตอบไม่ได้จริงๆอะว่าแบบเข้ามาแล้วจะทำอะไรวะ
มันยังปรับปรุงได้อยู่ก็
พีเจ meeting ไหมคะพี เจ น่าจะมีคนไปค่ะแต่ว่าคงไม่ได้ไปเยอะหรอก
ถามว่าผมมองว่าพฤษภาเขาก็ยังรักแฟมอยู่แหละถ้าพูดตรงๆนะถ้าทำให้มันดีได้ยังไงมันก็ยังยังยังอยู่ได้อยู่เว้ยเชื่อผมดิ
บอสน่าจะไปแหละเพราะว่าต้องติดตามแจ้งข่าว เจจะมีไหมได้ครับได้
มันยังไปได้อยู่
มีโอกาสที่จะเล่นเกมกับแกไหมคะเล่นค่ะทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่ค่ะ
แต่แค่แต่แค่ ผมอยากพูดเลยนะ เอาจริงนะเว้ย
ขอสามชาติที่หนึ่ง
พูดตรงนะไอ้เหี้ย
ที่สอง
ถ้าถ้าถ้าได้ยินนะ
ตัวนี้ก็ยัง
ถ้าถ้าใครได้ยินแล้วพร้อมเอ้ย
ขอบคุณนะทุกคน
มึงไม่
มันมันมันมี
มันจะกระจี้หัวใจว่ะคนดู
ขึ้นมา
พูดออกไปไม่ได้ว่ะ
อาจจะกลับมา หรือเปล่าให้คำตอบไม่ได้ ทุกคนแล้วกันแล้วก็
มันพูดออกมาไม่ได้ว่ะเออช่างมันเถอะ
แน่เราอาจจะกลับมาที่หัวก็ได้หรือว่าอาจจะกลับมา
ไม่อยากพูดเลย เชื่อเลย
อนาคตก็ได้ตอบไม่ได้จริงๆ
จริง บอกเลยด้วย แฟมิเลียเมืองหลักอะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เชื่อกู
ที่ กันน่าจะ
แล้วมันจะดีแล้วมันจะดีเองเชื่อผมนะ
พูดเยอะ ก็ได้
ประเทศหลักเนี่ยต้องจัดรัฐบาลให้ได้
ที่หลายๆคน
จริงๆเชื่อผมดิ
ไม่ได้พูดเพราะว่า คุยเพราะว่าอันนี้แค่
ไม่งั้นนะก็
เว้ยแชทอันนี้แค่เกิด วันนี้ที่เราคุยอ่ะ
ลากไม้ก็จะไม่เหลือ ผมไม่อยากมาพูดอ่ะ
แต่ว่ายัง ไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไร
มันเยอะมันแน่นไปหมด
ต่อนายกแน่นอนอันนี้แค่เกิดเราไว้เราคุยกันมันจะมีการแล้วกัน ก็เดี๋ยวรอคุยกันเพราะว่าหลายๆคนมันอยากมาคุยกันตอนนี้แม่งแบบพิมพ์อะไรมาเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้อยากพูดอยากคุยแต่แจงล็อกห้องใน ดี ซี ไว้ไงล็อกห้องไว้มันก็คุยกันไม่ได้ แต่เดี๋ยววันที่เราถ่ายรูปรวมกันนะ
ไม่ใช่หมายถึงแฟมิเลียไม่ได้หมายถึงเมืองอื่น
ต่อให้วันที่เจ็ดจะไม่ยุบ
ไม่ได้หมายถึงเมืองไทย
มันไม่ใช่
เมืองหมายถึงเมืองแฟมิเลีย
พฤษภามันทุกครั้งที่มีการตัดสินใจเกิดขึ้นมันจะมีการโหวต เรานั่ง